ยากอยู่นะเคยเล่นแล้วอ่ะ หมดแล้วหมดแล้ว ไม่ ติดไปนิดเดียวเองอ่ะ มันหลอกกันเองอะดิ
อะไรวะแป๊บเดียวเองอ่ะ เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอแป๊บเดียวเองอ่ะ
ไอ้จ้าเราไอ้ไอ้นี่เราเนี่ย
เอาแล้วกูจะไปหยอดม้าแล้ว
แป๊บเดียวเองอ่ะ
เอามาเราไปนั่งเก้าอี้ไงต้องมีที่เก้าอี้รอไหมเราจะไปเล่นปลา
เออ เฮ้ยอยากต่อยอ่ะ ไม่อยากต่อยเนี่ย
เอาเลยแม่หนึ่งร้อยบาท
เฮ้ยน่ารักอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เหรียญสิบบาทเหมือนกัน
สนุกอ่ะแต่ไม่มีเหรียญแบงค์ยี่สิบแล้ว
ไม่มีแล้วเมื่อวานนี้จ๋าหยอดเครื่องนวดไปแล้วไงวันนี้ยังไม่ได้แตกแบงค์เลย จ๋าเล่นบาส มันไม่มี inner เลยมันต้องแบบมี inner เวลาชูเนี่ย เดี๋ยวแย่งมันเล่นอยู่